และสิ่งที่จะได้รับชมต่อไปนี้ คือ การอวยพรวันเกิดให้อาจารย์ไวๆ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ไววันนี้หนูมีอะไรจะบอก ก็คือว่า
หนูน่ะหนูน่ะหนูน่ะหนูเป็นแรปเปอร์หนูเป็นอาจารย์หนูรักอาจารย์ค่ะหนูรักอาจารย์ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะเฮ้เฮ้เฮ้
หนูอยากจะบอกอาจารย์ว่า หนูอยากจะบอกอาจารย์ว่า Happy Birthday ค่ะ อาจารย์ หนูอยากจะให้อาจารย์มีความสุขเลยหรอกอยากจะให้อาจารย์มีความสุข แล้วก็ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวย แล้วก็ขอให้มีหน้าที่การงานเยอะๆ ดีๆ และ และอะไร นั่นแหละค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ไวไววันนี้หนูมีอะไร จะบอกจะบอก ดูสิดูสิดูสิวันนี้หนูเหนื่อยแค่ไหนคะอาจารย์ Happy Happy Birthday ค่ะอาจารย์บ๊ายบาย
ด้วย
นี่มานี่สิ
จบครับ
เอาจบแล้วเหรอไม่มีเต้นรัวเหรอ
แล้วไม่ไม่ต้องมีเต้น
พอพอแล้วพอแล้ว
เรา